เอวาใส่เล็บแล้วค่ะ สวยไหม จะบอกว่าเมื่อกี้เข้าห้องน้ำนะคะลำบากมากคือไม่สามารถผูก bathrobe ของตัวเองได้ต้องให้พี่ปอยผูกให้ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunflowava ก็วันนี้นะคะรู้ไหมเอวาใส่เสื้อใครนะคะ แน่นอนนะคะลิซ่า blackpink นะคะ เอวาและครอบครัวก็เป็น Blink เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะ เอวาตื่นเต้นมาก เพราะเอวาเห็นคนทำเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากทำด้วยอยากร่วมเทรนด์ด้วยนะคะ ก็เลยจะมาแต่งหน้าเป็นลิซ่า blackpink นะคะ ใน MV LALISA ค่ะ ชุดที่ลิซ่าใส่ชุดไทยๆที่มีชฎาแล้วก็มี background เนี่ยวันนี้จะแบบจัดเต็มทุกอย่างเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ลุคจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนนะคะ แล้วจะแต่งหน้านานแค่ไหนนะเอวาก็ไม่เคยแต่งแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาเลยในชีวิตนะคะ ก็วันนี้ขอร่วมเทรนด์ #LALISA ด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเอวาพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาแต่งหน้าใน MV เพลง LALISA ลุคชุดไทยนะคะ ก็ตอนนี้เอวาอยู่กับพี่แซนดี้แล้วก็พี่โฟลินนะคะ แต่วันนี้หนูเอาเครื่องสำอางมาเองนะคะพี่แซนดี้เพราะว่า เนื่องจากที่แบบหนูเป็นคนหน้าผิวแพ้ง่ายค่ะ foundation หนูเป็นคนที่ต้องมี foundation ไว้ใช้เป็นของตัวเองตลอด จะบอกว่าเอวานะคะ ซื้อ foundation แล้วก็ makeup ทั้งหมดนี้นะคะ ผ่านแอป ShopBack ค่ะ ก็คือกดที่ Shopee แต่ว่าผ่านแอป ShopBack นั่นเองค่ะ คือมันสะดวกสบายมาก ๆ เพราะ Shopee เขาลดอยู่แล้ว แล้วหนูก็ได้ cashback คืนด้วยในแอป ShopBack ค่ะ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยที่เอวารู้จักแอปนี้เนี่ยจริงๆอ่ะก็เพราะว่าเพื่อนค่ะ คือเพื่อนเอวาเขาชอบไปเที่ยวใช่ไหมรวมถึงพี่น้องเอวาด้วยก็ชอบไปเที่ยวไปกระบี่เดี๋ยวก็ไปกระบี่ไปหัวหินอย่างนี้ ต้องจองโรงแรมนะคะ ผ่านแอป Agoda ใช่ไหมคะเขาก็แนะนำมาว่าเฮ้ยเอวาต้องจองผ่านนี่ก็คือผ่าน ShopBack นั่นเองค่ะ ก็คือเข้าไปใน ShopBack แล้วก็กด Agoda แล้วก็ค่อยจอง แล้วก็จะได้ cash คืนด้วย cashback คืนด้วย คุ้มมากๆค่ะ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่เอวาเริ่มเข้าสู่วงการ ShopBack อย่างเป็นทางการค่ะ
ก็ได้ส่วนลดด้วยเนาะแล้วก็ได้เงินคืนด้วย
ใช่ค่ะ คือมันคุ้มมากเลยค่ะ หนูว่าทุกคนต้องใช้นะ เพราะมันคุ้มอ่ะ เหมือนแบบเราซื้อของ ซึ่งเราซื้อปกติอยู่แล้ว แต่เราสามารถได้เงินคืนอ่ะ
ใช่
แค่โหลดแอป ShopBack เราซื้อผ่าน
ใช่
ShopBack แล้วมีแอปให้เลือกเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะ Agoda Shopee Lazada ก็คือมีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า เครื่องแต่งหน้าอยากช็อปอะไรเสื้อผ้าหรือจองโรงแรมก็จองผ่าน ShopBack ได้ ก็ตอนนี้นะคะ เอวาจะแต่งหน้านะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่คือหน้าสดนะคะ มาดูกันว่าตอนจบจะเป็นยังไง เพราะว่าก็ไม่เคยแต่งลุคนี้เหมือนกัน แล้วถ้าหลายคนที่เห็นว่าเอวาเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้าเลย ปกติคือไม่แต่งเลยเพราะว่าหนูชอบให้หน้าแบบโล่งๆ หน้าได้หายใจ แต่วันนี้นะคะ
จะเต็ม
มาเราจะจัดเต็มมาก ไม่เคยจัดเต็มขนาดนี้ในชีวิตเลย นี่เป็นครั้งแรกที่จัดเต็มหนักขนาดนี้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่ามีเมคอัพของตัวเองมา เพราะฉะนั้นหน้าไม่แพ้แน่นอน
เอาแล้วยังปัดแก้มตัวนี้อันนี้ก็มีใช่ไหม
มีค่ะพี่ซันนี่นี่หนูซื้อในแอป Shopee ก็คือแอป Shopee แต่ว่าผ่าน ShopBack ก็คือเราเข้าไปใน ShopBack อะแต่เรากดลิงก์ Shopee แล้วก็ซื้อได้ราคาถูกมากถูกกว่าในห้างสรรพสินค้าเยอะเลยค่ะ
อืม เออดี
แล้วหนูจะมาสอนพี่ซันดี้เขามีนี่ด้วยนะรู้ไหมเขามีสิ่งที่เรียกว่า watch list เพื่อที่เราจะไม่พลาดดีลเด็ดๆสมมติพี่แซนดี้อยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใส่ไว้ตรงนั้นแล้วเขาก็จะบอกตอนที่ราคามันลด คุ้มมากค่ะเดี๋ยวหนูจะมาบอกแต่ว่าเดี๋ยวเราแต่งหน้าเสร็จก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้เราต้องแต่งหน้าก่อนเราต้องรีบแล้ว <laughs> เราต้องรีบเดี๋ยวหนูจะมาบอกวิธีทำค่ะว่าทำยังไงเลิศมาก <laughs> ก็ตอนนี้นะคะพระอาทิตย์ทุกดวงดูเอวาใส่เล็บแล้วค่ะสวยไหม จะบอกว่าเมื่อกี้เข้าห้องน้ำนะคะลำบากมากคือไม่สามารถผูก bathrobe ของตัวเองได้ต้องให้พี่ปอยผูกให้ รู้เลยว่ามันไม่ง่ายเลยนะคะกว่าที่จะได้ลุคนี้นี่เราแต่งหน้ากี่ชั่วโมงอะ
สองแล้ว
2 <laughs> ชั่วโมงยังไม่เสร็จเลยค่ะทุกคนตอนนี้ก็เหลืออะไรบ้างนะคะพี่แซนดี้ตอนนี้
ทาปาก
เหลือทาปาก
แล้วก็ ใส่หน้าม้า
แล้วก็ใส่หน้าม้า
ใส่ชุด
ใส่ชุดแล้วก็เสร็จ ก็มาดูกันนะคะว่าลุคพอเสร็จแล้วจะเป็นยังไงข้างหนึ่งเสร็จแล้วเหลืออีกข้างหนึ่งตื่นเต้นมากนี่หนูเอาลูกชิ้นมาด้วยจะกินได้อยู่ไหมคะเนี่ย
กินได้
ถือจิ้ม เต็มมากอะ <laughs> ลูกชิ้นยืนกินใช่ค่ะ
<laughs> ลูกชิ้นอันเนี้ยเหรออ๋อเหรอ
หนูรู้สึกเหมือนมีไม้กวาด <laughs>
อันเนี้ยเป็นผมจริงนะ
รู้สึกเหมือนมีไม้กวาดอยู่บนหัว เดี๋ยวหนูจะมาลองใช้ให้พี่แซนดี้ดูค่ะเข้าง่ายมากๆเลยนี่แค่แอป ShopBack เปิดเข้ามาเลยก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษในช่วงนั้นๆจากแพลตฟอร์มร้านค้าต่างๆแนะนำมีโชว์ให้เห็นเลยค่ะว่าแต่ละร้านค้าเราจะได้เงินคืนสูงสุดเท่าไหร่ แล้วก็มี voucher ของแพลตฟอร์มต่างๆให้เราเลือกซื้อมากมายมีตั้งแต่ราคา 50 ถึง 10,000 บาทเลยซึ่งถ้าเราซื้อ voucher ก็จะมีบอกเช่นกันว่าเราได้เงินคืนกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเราหาแบนเนอร์ร้านค้าที่เราต้องการไม่เจอก็สามารถพิมพ์จากตรงช่องค้นหาหรือ Search แล้วแอปก็จะพาเราคลิกตรงไปยังร้านค้านั้นๆเราก็เลือกซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยค่ะ การดูเงินของแอปก็จะง่ายมากๆในแอปก็จะโชว์เลยว่าเราได้เงินคืนมาทั้งหมดเท่าไหร่ถอนออกไปแล้วเท่าไหร่ มีชวนเพื่อนมาดาวน์โหลดแอปก็ได้เงินด้วยนะ
Love me, love me.
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเอวาขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ผมเสร็จแล้วนะคะ หน้าเสร็จแล้วเหลือแต่ติดจอนแล้วก็ทาเพชรที่ตัวนะคะ แล้วก็ชุดนี้ให้ดูชุด ชุดสวยมากเลย ว้าว จะบอกว่าเอวาเคยใส่ชุดไทยนะคะ ทุกคนล่าสุดคือตอนอยู่ฮาโร่นะคะ วันลอยกระทง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นการใส่ชุดไทยอีกครั้งหนึ่ง หลังจากไม่ได้ใส่มาแบบประมาณ 7-8 ปีแล้ว ตื่นเต้นมากเลยจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ชุดพร้อมแล้วนะคะ จะบอกว่าลำบากมากตอนใส่ชุดเมื่อกี้ <laughs> อันตอนนั้นก็จะทาครีม อันนี้ tone up ใช่ไหมคะ ให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตบอกเลยว่าใช้เวลานานมาก <laughs> จะลืมตัว
สังวาล
หนูไปประกวดนางนพมาศได้แล้ว เฮ้ย อันนี้หนูอยากได้อะแต่หนูต้องไปใส่ใน watch list ค่ะ เพราะว่าใน Shopback เนี่ยมันจะมีสิ่ง category เรียกว่า watch list นะคะ ให้เราสมมติเราอยากได้อันเนี้ยเราก็ add เพิ่มเข้าไป แล้วก็รอเขาเนี่ยลดราคา หรือว่ารอตอนที่แบบจะได้ cashback เยอะๆ เขาก็จะมี notification นะคะ แจ้งเตือนเราค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ 11 11 แล้วด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เลขเด็ดขนาดนี้ เลขสวยขนาดนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปรอติดตามดูนะคะ ว่าโปรโมชั่นใน Shopback เนี่ยคืออะไร
3 hours later.
เย้ ตอนนี้complete look แล้วค่ะ หลังจากผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ต้องเขมวนะคะ เพราะว่าพุงออกตอนนี้คิดถึงของกินแล้วนะคะ คิดถึงลูกชิ้น แล้วก็คิดถึงบาร์บีคิว <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวได้เวลาถ่ายรูปแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูรูปนะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนก็วันนี้เอวาจะบอกว่าสนุกมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้ลองแต่งตัวมาเป็นลิซ่า blackpink นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอปกันนะคะ ShopBack เดี๋ยวเอวาจะขึ้นลิงก์ให้ใน description box นะคะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ทาง ShopBack เนี่ยจะมีโปรโมชั่น 11 11 นะคะ ทุกคนก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามโหลดแอป ShopBack กันเยอะ ๆ นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทุกคนต้องไปโหลดมาใช้กันเยอะ ๆ นะคะ เพราะเอวาก็ใช้แล้วเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะ แทนที่เราจะเสียเงินซื้อของอ่ะเราได้เงินกลับคืนมาด้วยอ่ะมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากเลย ก็อย่าลืมนะคะ คิดจะช็อปคลิกผ่าน ShopBack เท่านั้นนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าทำอะไรที่ผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe like share comment คลิปนี้แล้วอยากเห็นเอวาทำอะไรต่อ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ I love you big much เอวาเอาลูกชิ้นยืนกินมาด้วยนะ เอวาสั่งมาเลยนะ จากบุรีรัมย์จะได้อุดหนุนคุณป้าที่ขายด้วยนะคะ นี่ราดลงไปเลยได้ปะ โอ้ น่ากินมาก โอเคค่ะ จะมาชิมให้ดูนะ ลูกชิ้นยืนกินจากบุรีรัมย์ของป้านกค่ะ อร่อย ทุกคนมอง อร่อยมากอะหิว น้ำจิ้มอร่อยมากเลยค่ะ แบบมันจะมีความเผ็ดๆ หวานๆ น้ำพริกเผาเขาอร่อยมาก ไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะ